ใครกำลังมองหาสถานที่กินดื่มที่ครบเครื่อง ทั้งอาหารอร่อยในราคาหลักร้อย วิวติดน้ำปิง สวยงามบรรยากาศดีราคาหลักล้าน ใกล้สะพานจันทร์สม ย่านวัดเกต คุณต้องมาที่นี่ครับ Sai Ping Bar & Restaurant เชียงใหม่ ร้านเขาจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนมาสัมผัสกับร้านอาหารบรรยากาศสุดชิล Sai Ping Bar & Restaurant ครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงนะครับ ใน location ที่ต้องบอกว่า perfect สุดๆครับ ใกล้กับสะพานจันทร์สม ย่านวัดเกตครับ มองไปอีกฝั่งนึงก็กาดหลวงแล้วครับ เป็นวิวที่งดงามเหมาะสำหรับนั่งชิลช่วงเย็นจนถึงค่ำจริงๆครับ ในร้านก็แบ่งเป็นหลายโซนนะครับถ้าใครอยากจะนั่งฟังดนตรีสดๆนี่ครับ ตรงนี้ก็ดีครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่เป็นสายเครื่องดื่ม <laughs> นั่งตรงนี้ก็เป็นโซนบาร์ครับ หรือถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวมุมนี้เยี่ยมเลยครับ แต่ถ้าต้องการสัมผัสบรรยากาศริมน้ำปิงต้องมุมนี้ครับมุมพินาวานั่งนี่ก็ไม่เลวนะครับ มองเห็นได้ไกลเลย แต่ถ้าใครอยากจะลงไปข้างล่างอีกนิดนึงตรงนี้ก็ชิดน้ำปิงเลยนะ บรรยากาศก็ดีไม่แพ้กันเลยครับ มาพูดถึงเมนูอาหารที่เราชิมกันในวันนี้ดีกว่าครับนะว่าน่ะ <laughs> อยากกินอาหารเมืองๆครับ ก็เลยขอให้เขาจัดธีมมาให้เป็นแบบเป็นเมนูทานเล่นที่แนะนำยอดฮิตครับ แล้วก็ที่เหลือก็ขอเป็นอาหารเมืองครับก็ปนๆกันมานะ เมนูแรกครับยำผักบุ้งกรอบกุ้งสดครับ ความกรอบของผักบุ้งเนี่ยทำออกมาได้พอดีมากๆเลยนะ ที่สำคัญไม่อมน้ำมันครับ ทานคู่กับน้ำยำรสจัดจ้านอร่อยกลมกล่อมเลยครับเมนูถัดมาครับยังอยู่กับของทานเล่นนะยำคะน้ากุ้งสดครับปกติเราจะเห็นคะน้าเป็นหั่นเต๋าหรือเป็นฝานใช่ไหมแต่ตรงนี้นะว่านชอบมากๆเลยเขาให้มาเป็นใบอย่างนี้เลยนะนี่เพื่อสุขภาพครับลวกมากำลังดีครับเสร็จแล้วก็น้ำยำเปรี้ยวอมหวานพร้อมกับกุ้งสด หมูสับ ฟินเลยครับทุกคน ถัดมาครับใครถนัดสายส้มตำมาทางนี้ครับนี่ตำแซบกุ้งสดครับ ตรงนี้ก็จะมีของสดหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนกุ้งสดๆครับ ต้องบอกว่าจัดจ้านแซบเลยครับ มาทางฝั่งเมืองเมืองบ้างครับ <laughs> คั่วโฮะหรือว่าแกงโฮะครับ ต้องบอกว่าเขาคั่วยังไงไม่รู้ทุกคน เครื่องเนี่ยเข้าไปเกาะตรงเส้นวุ้นเส้นอร่อยมากเลยอะน้ำว่าให้เป็นเมนูชนะเลิศนะครับตรงเนี้ยถัดมาอีกเมนูครับตำขนุนครับตำขนุนก็แปลกครับที่นี่เขาก็จะคล้ายๆตำขนุนที่เราคุ้นเคยนะ แต่เขาจะเอาไปคั่วเพิ่มเติมแล้วก็ใส่หมูสับครับ แล้วก็ปรุงเพิ่มอีกนิดนึงเฮ้ยอันนี้อร่อยเลย กินคู่กับแคบหมูที่เขาแนมมาให้ข้างๆนะโอ้โหทุกคนนี่ก็อร่อยครับน้ำสักเมนูแล้วกันครับ ตรงนี้เป็นต้มหน่อไม้ครับ แกงพื้นเมืองที่รสชาติละมุนครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดเขาน่าจะใส่ปลาย่างด้วยนะ กลิ่นหอมเลยครับ นี่สดร้อนๆเนี่ยคล่องคอมากครับมาพูดถึง location กันบ้างครับ ร้านอ่ะอย่างที่บอกตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ร้านของเขามีที่จอดรถกว้างขวางสบายครับ จุดสังเกตง่ายๆก็คือ ถ้าเจอสะพานจันทร์สมวัดเกตนี้เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ เปิดให้บริการ 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจมากก็คือดนตรีครับ ดนตรีสดของเขาเป็นสไตล์คันทรีนะครับนี่ไม่ได้มากชิ้นแต่ว่าสนุกมากๆครับ เล่นดีมากๆด้วยที่สำคัญนักร้องเขายังลงมา entertain ลงมาเล่นสดๆให้เราเห็นอย่างนี้เลยครับโอ้โห ประทับใจสุดๆครับ และถ้าเข้าใจไม่ผิดดึกอีกหน่อยก็จะเป็น full band ครับตรงนี้ นี่รวมกับการตกแต่งร้านที่มีกลิ่นล้านนาร่วมสมัยมีโคม มีการจัดแสงตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่น้าว่านอยากจะแนะนำมากครับสำหรับ Sai Ping Bar & Restaurant เชียงใหม่ ใครกำลังมองหาร้านอร่อยร้านนั่งดื่ม เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องห้ามพลาดครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ